รถคันอื่นเขาเลี้ยว
อ่า
คมๆเลย
อ่า
รถผมเอ๊ะตึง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 โอ้ไม่รู้จะเด้งไปไหนแต่วันนี้
อ่า
แก้ไขแล้ว ตอนนี้จะห้าโมงแล้ว
ใช่อีกสี่นาทีห้าโมง
นะครับ ป้ายขึ้นอยู่นะครับว่า start delay นะฮะก็
อืม
เนื่องจากฝนตกนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถนะครับที่ทำการแข่งขันแล้วเกิดน้ำมันเครื่องเนี่ยหกทั้ง track เลย
อืมเรียกว่าซีอิ๊วหก
ใช่
สนามนี้พี่เดย์จบที่
เอ่อที่สอง overall
สองวอ
ที่หนึ่ง Group M ครับผม
BoxzarAcing นะครับผม
เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BoxzarAcing นะโฮมเตอร์ Boxza นะครับผมวันนี้พามาซิ่งกันไกลนะฮะที่สนามช้างนะครับบุรีรัมย์นะแล้วอยู่กับงานนะครับ พี ที Maxnitron นะครับ Racing Series สองพันยี่สิบห้า นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพาไปสัมภาษณ์นะครับเรียกว่าเป็นนักแข่งที่เป็น S ของทีมเลยก็ว่าได้นะสำหรับทีมนะครับ BoxzarAcing นะครับ Motorsport Team นะเขาจะเป็นใครเขาจะเก่งแค่ไหนไปกันเลยดีกว่าครับ ครับผมและนักแข่งที่ว่านะครับที่เป็น S ของทีมนะครับสำหรับ BoxzarAcing นะครับ Motorsport Team เนี่ย
อ่า
อยู่ข้างผมแล้วพี่เดย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดย์ดาวิเดโดริโก้
ครับผม ใช่แล้ว
นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยงาน พี ที ไม่ตอนครับพี่สำหรับจุดสะบัดแรกนี่ยากไหมพี่
จุดสะบัดเอ้ยไม่ใช่ drift
เฮ้ย <laughs>
<laughs> อันนี้มาเป็นโค้งมาเป็นโค้งก็
มาเป็นโค้งอ่ะ
ดีใจครับครั้งนี้ได้มาแข่งก็เป็นสามที่สามสี่แล้วก็ห้าเลย
อ่ะ ครับ ครับ
คือมารวดเดียวเนี่ย week นี้คือแข่งทั้งหมดสาม
ครับ
race
สามเลนด้วยกัน
ครั้งที่แล้วเนี่ยมาครั้งแรกของผมเลยที่ได้กลับมาขับในรูปแบบแข่งขันแบบ
ครับ
circuit นะครับในทีม
อืม
BoxzarAcing Motorsport Team
อ่า
ซึ่งแข่งไปแล้วสองสนามแล้วก็กลับมาครั้งนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับรถคันใหม่
ครับพี่
แต่ทุกอย่างเป็น
อ่า
body เดิม
อ่า
นะครับแต่ว่าเป็นรถของเราแล้วคราวแล้วเนี่ยเราเช่าขับอ่ารถเรายังไม่เสร็จ
อ่านี่เป็นของอันนี้เป็นของเราแล้ว
เราเป็นของเราแล้วบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับก็เดี๋ยววันนี้มาเจอกันใช่ไหมผมจะพาทุกคนนะครับทัวร์
อ่า ใช่ อืม
ชมรถคันใหม่
อ่า
BoxzarAcing Motorsport Team ของเรา
อ่า BoxzarAcing Motorsport Team นะเรียกว่ารถเนี่ยเป็น Honda
ครับผม
Honda Jazz จี เค
นี่อ่ะอยู่ข้างหลังนี่แหละ Honda Jazz จี
ข้างๆนี่เลย
เค
แอบนิดนึงครับพี่เห็นเมื่อวานพี่เดย์ได้ลองสัมผัสแล้วครั้งแรกความรู้สึกความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างก่อนจะมารีวิวกัน
ครับผม คืออย่างนี้ก่อน เริ่มต้นเนี่ยตัวผมเองผมเคยขับ circuit มา
อ่า
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น โตโยต้า
ครับ
วีออสกับอัลติส
อ่า ครับ
ที่เคยแข่งมาแล้วก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้จับ Honda Jazz แล้วแบบรู้สึกเอ้ยโอเคก็เลยคุยกับ บอสของเราคุณฟิล
อ่า ลูกพี่ลูกพี่ใหญ่
ก็เลย
ลูกพี่ใหญ่
ลูกพี่ใหญ่
อืม
ก็เลยได้คันนี้มาสัมผัสแรกนะวันแรกเลยเนี่ยที่ลงไปซ้อมก็คือเอ่อวันพฤหัส
อืม
feel ดีมาก
feel ดีมากครับพี่
ทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างแต่ว่าเกิดเหตุครับ
เกิดเหตุอะไรขึ้นครับพี่
หลังจากซ้อมรอบแรกเสร็จเนี่ยออกไปลองรอบสองเอ๊ะรถมันเกิดมีปัญหามันเลี้ยวแล้วแบบรถมันเด้งมันสับ
อ่า อ่า
ก็เลยมานั่งหาสรุปสุดท้ายคือโช้คมีปัญหาก็เลยสั่งนะฮะสั่งตรงจากทีมงานที่กรุงเทพ
อืม ครับ
ให้ส่งโช้คสำรองมา
อ๋อ เรียกว่า air freight มาเลยดีกว่า ไฮโซวะ
ปล่อย
ไฮโซวะ
ปล่อยปล่อยนี่มาเลยเอ่อเฮลิคอปเตอร์ลงมาแล้วใช่
เฮลิคอปเตอร์ อ่าอ่า
ก็ส่งมาแล้วก็เอาไปลองแต่ว่าไม่มีโอกาสลองก็คือลงไปลองตอนแข่งเลย
อ่า อืม อ๋อ เราต้องแข่งเลยนะพี่นะ
ใช่ ก็
อืม
ถือว่าโอเคครับทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วก็ค่อยๆปรับตัว
อืม อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าทำคันนี้มารู้สึกว่ามั่นใจกว่าเดิม
มั่นใจกว่าเดิมนะ
ใช่
ทีนี้ที่พี่เดย์บอกมั่นใจกว่าเดิมเนี่ย ขออนุญาตพาชมได้ไหมพี่เดย์พี่เดย์พารีวิวหน่อย
ได้เลย ไม่มีปัญหา
สำหรับ Jazz จี เค คันนี้คันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากทีม BoxZa Racing
นี่ครับมาอย่างแรกเลยวางอยู่ตรงนี้ผมอยากแนะนำเพราะว่าการแข่งขันแบบรูปแบบ
อ่า
circuit เนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยเราใช้รอบค้างยาวๆเลย
เรียกว่ารอบตึงตลอด
เออรอบตึงตลอดเดินเกียร์สี่ขึ้นเกียร์ห้าตกเกียร์หกเนี่ยนี่ครับความมั่นใจของผมอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราใช้นี่เลยครับน้ำมันเครื่อง Voltronic C Plus ครับตัวนี้เนี่ยครับเป็นสารเคลือบเซรามิกเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจหายห่วงเราใช้ที่รอบสูงๆความร้อนมันสูงแต่นี่ครับตัวที่ช่วยให้ความทนทานของเครื่องยนต์ของผมเนี่ยได้ตลอดรอดฝั่ง
อืม
นี
และที่สำคัญมาตรฐานเยอรมนี
่ มาตรฐานจากเยอรมนีของเขาดีจริงครับ
เยี่ยมครับผม
นี่ครับหลังจากนั้นครับอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณนี่ครับ
กออากาศนะครับผม
จาก Data Tech ครับเป็นตัว Tornado ครับซึ่งในรุ่น Group N ของผมเนี่ยเขาบังคับไม่ให้เปลี่ยนกรองเพราะนั้นนี่ครับเรามีแผ่นกรองฟิลเตอร์ดีครับทำให้อากาศเนี่ย
อืม
flow มากขึ้นนะครับจาก Data Tech นั่นเองกับตัว Tornado และอีกหนึ่งอย่างมาเนี่ยเนี่ย สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจครับ ผ้าเบรกครับ ผ้าเบรก Nexzter ตัวนี้นะครับนี่
สีชมพูชมพูแบบนี้
กล่องนี้เลยที่เราใช้อันนี้คือเพิ่งใช้ไปเลย
ใช่ อันนี้มีรอยแบบสดๆร้อนเลยนะ
เพิ่งใช้ไป ใช่ครับผมใช้ตัวนี้อยู่นะฮะเป็นผ้าเบรกจาก Nexzter ตัว Respect เลยนะครับบอกเลยว่าเบรกได้อย่างมั่นใจครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่ขาดไม่ได้ครับนี่
ในส่วนของล้อ
ล้อตัวนี้เขาเป็นแบบ Flow Forming จาก Lenso Venom
เลโซเวนอม
อ่าตัวนี้เนี่ยนะครับได้ความเบาความแข็งแรงผมใช้มาแล้ว
อืม แล้วสำหรับพี่เดย์แบบมีความรู้สึกแบบปีน apex อะไรเงี้ยรู้สึกมั่นใจไหม
ไม่มีปัญหามั่นใจเลยเรื่องของ
อืม
จะล้อจะดุ้งจะแตกนี่โอกาสยากเพราะว่าเขาทำแบบระบบ Flow Forming Flow Forming เนี่ยผมมั่นใจมากเพราะว่าตัวล้อ Lenso Venom ตัวนี้เนี่ย เขาใช้ระบบ Flow Forming
ครับ
ความแข็งแรงนะครับความเบามาควบคู่กันเพราะนั้นเวลาวิ่งนะครับไม่ว่าจะปีน
อืม
apex หรือว่าแตะกับคนข้างๆไม่ต้องกลัวครับจบแน่นอน
จบแน่นอนนะครับผม
ครับผม
อ่า
แล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทำมาเนี่ยเรา
อืม
ฉันต้องพูดกันตรงๆ เราก็ได้มาปุ๊บเราก็ทำกันแบบสดๆร้อนๆก่อนมาแข่งเลย
อ่า
เรียกได้ว่าจูนนาทีสุดท้ายก่อนส่งรถขึ้นยันแม่
โอ้เรียกว่าอุ่นๆจากเตา
อุ่นๆจากเตาก็มาไล่เก็บต่างๆนะครับ
ครับ
ตัวรถเนี่ยผมได้มาเจอคือที่สนามเลย
อ่า
เจอปุ๊บลงไปลองแล้วก็ปรับเซตกันหน้างาน
โอ้ย
ก็ตอนนี้
อืม
ได้ส่งทีมช่างมาเช็คเรื่องช่วงล่างนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะครับทำจากอู่ของคุณโอ๊ต
ครับ อืม อ่า
ซึ่งอู่เขาครับก็คือ MakingHgarage นะครับผมหรือว่าคุณโอ๊ตเนี่ยมั่นใจ
อืมเรียกว่าเยี่ยมมากๆนะ อ่า มั่นใจเครื่องเหนียวแน่นอน
ของก็ดีจริง
ของดีจริงๆนะครับ
นี่นี่ก็คือ
อ่า
Honda Jazz จี เค ที่ลงในรุ่น
อืม
Group N ของผม
อืม
ยังไงไม่อยากจะคุยเยอะเพราะว่าสนามที่
ครับ
สามผ่านไปเมื่อวานเราเป็น
อ่า
Night Race นะ
อ่าในเรสคือตอนคืน
แข่งกันตอนกลางคืนนะครับ
อ่า
นี่ครับไม่ได้คุยฮะ
อ่าสดสดร้อนร้อน
สดๆร้อนๆครับ ก็ได้อันดับสอง Class Amateur
อืม
แล้วก็อันดับที่ห้า โอ โอ
ครับพี่
อ่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนลงมาชิมลาง
ถือว่าเยอะอ่า อ่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยสนามที่สี่
อ่า
ออกสตาร์ทที่หนึ่ง
สตาร์ทที่หนึ่งนะเรียกว่าออกกี่สตาร์ทที่หนึ่งเลย
อ่า ที่หนึ่งเลย
นะครับแล้วทีเนี้ยเพิ่มเพิ่มว่า เอฟ ซี Boxzaracing เนี่ยถามมาใต้จอพี่เดย์ใต้จอผมเห็นคนเดียวพี่ไม่เห็นใต้จอบอกว่าอยากเห็นพี่เดย์แบบสับสองสับสามแล้วฝาโปงเปิดได้ไหมวันนี้
ครับผม โอเค โอ้โห อย่าอย่าให้มันเปิดเลยคันนี้จริง
<laughs>
ฝาโปร่งเหล็กด้วย เปิดมานี่หน้าผมน่าจะแหก
เพราะว่าจำภาพจากเซฟิโลแทนแล้ว
ผมไม่รู้นะ
อ่า
ไม่รู้ผมเกิดมากับคอนเทนต์หรือเปล่า แข่งรถ drift ฝาโปร่งเปิด
เออ
เมื่อวานเนี่ยตอนแข่งขันรถผมเด้งอะ
เออ
แล้วผมก็อยู่เงี้ย เดี๋ยวขึ้นไปสามตกมาสี่ลงมาห้าตกไปหกขึ้นมาห้า
เออ เออ
ผมมั่นใจ airtime ผมเยอะมากอะ
อ่าแน่นอน ได้คอนเทนต์แน่นอนแล้วว่าเป็นเมนเป็นเมน
ถูกต้องแล้วก็ตอนวิ่งครับเมื่อวานนี่
ถูกต้องถูกต้อง อ่า
รถคันอื่นเขาเลี้ยว
อ่า
คมๆเลย
อ่า
รถผมเอ๊ะตึงตึงตึงเอ๊ะตึงตึงตึง
<laughs>
โอ้ไม่รู้จะเด้งไปไหนแต่วันนี้
อ่า
แก้ไขแล้วหวังว่าจะดีขึ้นก็เดี๋ยวลงไปลุยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีมของเรา
เรียบร้อย ครับผม
BoxzaRacing Motorsport Team นะครับก็ยังไงฝากติดตามนะครับในรุ่น Group N สยาม Group N นะครับก็จะมีผมกับนันนะครับนันก็จะขับเป็น
ครับ
Vios หมายเลข ยี่สิบสาม
ครับ
ก็รอติดตามแล้วกันนะครับฝากช่วยเชียร์กับทีมของเราครับ
อืม
Boxzaracing Motorsport Team ครับผม
อ่าฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับนักแข่งนะครับทั้งสี่ท่านเลยนะ
ใช่
ครับผมรวมถึงตัวพี่เดย์ด้วยที่เป็น S ของทีมนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีขอบคุณพี่เดย์มากครับพี่
ยินดีครับเจอกัน
ผมครับเจอกันครับชาว Boxzaracing ครับพี่เดย์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์สดๆเลยนะสำหรับงาน
โอ้โห
พี ที Maxnitron สนาม race ที่สี่
Race ที่สี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมเห็นมายังไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ อืม
คือต้องมีการหยุดการแข่งขันก่อน
อืม
ตอนนี้จริงๆ คือ race ที่สี่เนี่ยสำหรับสยามกรุ๊ปเอ็นที่ผมลงทำการแข่งขันเนี่ยจริงๆก็ต้องเริ่มแล้ว
อืม
ตั้งแต่บ่ายสี่โมง
สี่โมงเย็น
ตอนนี้จะห้าโมงแล้ว
ใช่ อีกสี่นาทีห้าโมง
นะครับ ป้ายขึ้นอยู่นะครับว่า start delay นะฮะก็
อืม
เนื่องจากฝนตกนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถนะครับที่ทำการแข่งขันแล้วเกิดน้ำมันเครื่องเนี่ยหกทั้ง track เลย
อืม เรียกว่าซีอิ๊วหก
ใช่
อ่า
กลายเป็นว่าตอนนี้ทางทีม marshal เนี่ยต้องลงไปทำความสะอาดสนาม
ครับผม
นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันเนี่ยลื่นแล้ว
ลื่นมากแล้วฝนตกด้วย
สองฝนตกด้วยกลายว่าทุกคนออกมาจอดที่
อืม
grid start เรียบร้อย
ครับพี่
ต้อง delay ครับ ตอนนี้ก็รอกันไป
delay ครับ delay ไป มีหนึ่งชั่วโมงกันนะ
ตอนนี้ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็แต่ละคนก็โอ้โห ตื่นเต้นอ่ะ ผมว่าผมก็ตื่นเต้นนี่ก็คือครั้งแรกแบบจริง
เออ
ๆ จังๆที่เป็นเป็น wet race แบบนี้เลยนะฮะก็
ครับ
ออกที่หนึ่งด้วย
อ่า
ข้างหลังนี่คือโอ้โห แต่ละคน
พร้อมที่จะขย่ำใช่แต่เราก็ต้องหนีให้สุดเหมือนกัน
ถูกต้องเราก็จะพยายาม เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็ต้องหนีแล้วก็รักษาตำแหน่งไว้ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ครับ
ติดตามด้วยแล้วกัน
ไปตามด้วย พี่เดว่าสำหรับเกมนี้ wet race ความยากแค่ไหนครับพี่
อืม โหมันยากมากคือ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะ อย่างตัวผมเองผมเพิ่งกลับมาขับ
อืม ครับ
ไม่เคยขับในสนามช้างที่เป็นรูปแบบฝน
อืม
ไม่เคยขับคันนี้
ครับ
ในแบบฝนมาก่อน
ไม่เคยเลย เพิ่งจับรถครั้งแรกด้วย
ไม่มีการซ้อม ถูกต้องเราซ้อมกันแต่แห้งมาโดยตลอดนะครับครั้งนี้เป็นฝน
อ่า อืม ครับ ครับ
จากที่ดูเนี่ยที่ผมรู้สึกได้หนึ่งเลยคือเราต้องห่างจากการที่เราจะเลี้ยวแบบ
ครับ
cut apex cut apex คือเอาล้อเนี่ยไปทับพวกขาวฟ้า เพราะจากที่ดูเนี่ยตอนที่เราวิ่งออกไป
ครับพี่
Information Lab เนี่ยตรง Formation Lab เนี่ย
ครับ
มันมีน้ำอยู่ตรง apex ทั้งหมดเลย
อื
แล้วก็เมื่อกี้เห็นคันที่สองครับ
ม
J Fasto เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปทับ
ครับ นั่นเนี่ยอืม
แล้วจังหวะแตะเบรก
อืม
แล้วก็รถสไลด์
โอ้สไลด์เลยเหรอพี่อืม
เพราะนั้นก็อันตรายครับจากที่ผมวางเกมนะ
ครับ
ก็จะพยายามขับให้อยู่ในลายมากที่สุดแล้วก็เลี้ยวให้น้อยที่สุด
อ่า ครับพี่ น่า
อ่าเราจะรักษา
ครับ
speed โดยการที่เราจะไม่ cut เมื่อไหร่ที่เราเลี้ยว
ครับ
turn พวงมาลัยเยอะเนี่ย
ครับ
ล้อมันอาจจะเกิดอาการสไลด์ได้
อ่า
เพราะนั้นเราต้องรักษาอาจจะ speed ต้องช้าลง
ครับ
แต่ต้องเลี้ยงความเร็วของเราให้มันอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะให้มันอยู่ใน
ให้
speed ที่โอเค
อ่า ให้มัน smooth ที่สุด
อ่าใช่
นะ ให้มัน smooth ที่สุดนะครับ ก็บอกเลยว่าสนามนี้เป็นสนามที่ยากจริง ๆ นะครับแล้วก็ยังไงนะครับ
อืม
เพื่อนๆชาว BoxZa Racing เนี่ยไงส่งใจเชียร์มาเยอะนะครับสำหรับพี่ดาวิเดโดริโก้นะจริงๆแล้วยังมีพี่นันอีกหนึ่งคนเนาะ
ครับผมก็ ใช่นั่นนี่คนนึงฮะอยู่ด้านหลังก็เอาเป็นว่าสนามนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
อ่า อ่า
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามครับกับทีมของเรานะครับ BoxzaracingMotorsportTeam
เย้ ขอบคุณครับ
ดาวิเดขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ครับ โอ้ยมาว่ากันรอบสุดท้ายหมดเลยครับ ตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นของอาร์ตี้นฤนนท์พัฒน์ อันดับสามเป็นของเจฟาสโตครับณัฐวุฒิปลื้มดวง อันดับสี่ดาวิเดโดริโก
ครับพี่เป็นไงพี่สนามสนามล่าสุด
โคตรมันใช้คำนี้ <laughs> ขอบคุณครับโอ้
โคตรว่ะ บอกเลย congratulation นะพี่ สุดยอด
ย
แม้แต่ถนนลื่นนะมีทั้งน้ำมันใน
ใช่
track แต่พี่ก็ทำได้
ใช่ คือผมต้องบอกนะ ใครจะขึ้นให้ขึ้นเลย ผมปล่อยแบบไม่ไม่คือถ้าเขาขึ้นแบบสวยงาม
อ่า ครับ
เราบ่อยเลย เราปล่อยเลยแต่ถ้าตรง
อ่า อ่าถ้าเขาแซงแบบขึ้นแบบแฟร์ๆ
ใช่
อืม
เราเพราะเราเอา safe ดีกว่าผมยังไงว่ายังไงเรามีโพเดียม
ครับ ครับ
ดีกว่า ผมไม่ชอบการที่เราขับมากันดีๆ แล้วเรามาตกโพเดียม
ครับ
ผมพยายามรักษาลายของผม แล้วก็พยายามหาจุดที่ตรงไหนเราสามารถ fight เขาได้ตรงไหนเราสามารถทำได้ดีกว่าตรงไหนเราเสียเปรียบเราก็ต้องหาจุดตรงนั้นให้ได้ว่า
ครับ ครับ
เอ๊ะ เราจะแก้เกมยังไงกลับมา
ครับพี่
ก็มันมากครับ เพราะว่าออกสตาร์ทไปเนี่ย
ครับ
ผมโดนแซงก่อน
อ่าเห็นแล้วโค้งหนึ่ง
สองสามคันเลย คือเข้าใจแหละ ผมก็เข้าใจว่าโค้งหนึ่งเนี่ย ที่หนึ่งมันมี run off area เยอะ
ครับผม
ผมไม่อยากออกไป
ครับพี่
ผมรู้สึกว่าถ้าออกไปขนาดนั้นมันแบบโห คุณทำ speed ได้ก็ไปเลยไม่เป็นไร
ครับพี่
แต่ว่าผมก็ขอขับให้มันอยู่ในเกมเอาแบบสนุก ใครแซงแซงไปก่อนเลย
ครับพี่ อ่า
กลายเป็นว่าเจฟาสโตออกไปทดสอบโค้งห้า
อ่าเอ็กซิเดนนิดหน่อย
เพราะว่า กลัวกลัวกันทุกคนว่าถ้าเข้า high speed แบบไม่เบรกเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เราจะคุมรถอยู่เปล่า
อืม
นี่ครับตัวอย่างให้เห็นคนแรก <laughs> กลายเป็นผมก็ต้องระแวงครับ แล้วก็พยายามผ่อน
อ่า
เราเสียโอกาสตรงนี้แต่เรายังรักษาตำแหน่งได้ไปไปไล่คืนตรงโค้งอื่นๆค่อยๆหา
ครับ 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 ครับพี่
ค่อยๆหาก็เกมนี้ผมว่ามันครับ
ครับ
ยินดีกับทุกคนด้วย
อ่า
โดยเฉพาะกิกสาชัย
ครับ
นี่ก็บี้กันไปบี้กันมา
อืมเห็นพี่บี้ตลอดเลยทั้งสนาม
แต่คือเราพี่น้องกันครับ ตรงไหนเราแทงได้เราแทงถ้าตรงไหนมันห้าสิบห้าสิบผมไม่เอาเลย
อ่า อ่า ไม่เอาเลยเนาะ
ครับผม
ก็ save save รถดีกว่านะครับสำหรับสนามนี้พี่เดย์จบที่
ใช่ เอ่อที่สอง overall
ที่สองวอ
ที่หนึ่ง Group M ครับผม
Boxzaracing นะครับผม
เออ
เฮ้ยเออ
อ่ะแค่นี้ก็มันแล้วครับ
สุดยอด
ก็เดี๋ยว
อ่ะ
ลุ้นกันต่อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ race ที่เท่าไหร่
<laughs> race ที่ห้าครับ
race ที่ห้านะครับเดี๋ยวฝากเชียร์พี่เดย์ต่อ race ที่ห้านะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับ race ที่ห้านะครับในรุ่นสยามกรุ๊ปเอ็นเนี่ยพี่ดาวิเดโดริโก้ของเรานะครับอุตสาห์นะครับออกสตาร์ทได้กิจที่หนึ่งนะฮะแต่วิ่งไป สี่ถึงห้า รอบนะครับรถเกิดมีปัญหานะครับเรื่องเกียร์ซะก่อนนะฮะจนทำให้เสียอันดับนะฮะเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อในสนามหน้าที่สนามสงขลานะครับในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับกับงาน พี ที Maxnitron Racing Series สองพันยี่สิบห้า นะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมของพวกเราด้วยนะครับกับทีม BoxzaracingMotorsport Team นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับที่สงขลา